สวัสดีครับอยู่กับช่องฟิวคนเมืองศรีครับ มาติดตามชีวิตคุณลุงมนอีกแล้วครับผม อ้าว ลุงยังอย่างลุง
มันห่อนพักผ่อน
พักผ่อน
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อย นี่แนวเล่นเด็กสมัยนี้หูจักบ่เคินหยังนี่
เอิ้นอย่างลุง
ต้นเข่า
ต้นเขา
แมน เฮ็ดให้มันเป็นเสียง
ต้นเขา โอ้ให้มันเป็นเสียง
แมนวิธีการเฮ็ดนี่เด้อลุงสิบอกอันนี้ลุงเฮ็ดแล้ว
อันนี้ลุงเฮ็ดแล้ว
นี่ต้นเข่ามาตัด จึด เห็นบ่มันสิมีข้ออยู่ตรงนี้อันนี้อาจจะเสียงแหลมได้ครับหน่อยๆนี่เสียงอันอาจจะแหลมแหลมเพราะมันมันหน่อยโอ้มันหักตัวนี้ใช้บ่ได้ครับคอมันหักเอาไหมเอาไหม ตัวนี้เด้อ อืมแล้วก็ตัดนี่มันเสมอ มาบี้ตรงคอมัน บี้บี้
เป็นยังค่อยบี
บี้ให้มันแตกครับมัน
อ๋อ
มีอันลมเข่า
อืมมันจะมีลมเขา
แมน นี่ให้มันเข่ามันเป็นหูจังสี่เด้อเห็นบ่
อ๋อ
นี่เป็นหูจังสี่ อันนี้ก็หาหยังมาแย่หูเผื่อมันมีหยังอุดหูไว้ ก็แย่
ต้องแย่หูมันบ่
แย่หูก่อน
อืม แย่หูหยัง
แย่หูหูเข่า
หูเข่าแม่นบ่
ครับ
เออบ่ได้แย่หูออก
เห็นบ่ มันก็สิมีอันพวกหยังที่มันอยู่ในนี่มันนั่นล่ะบัดนี้เขาสิลอง sample เบิ่งว่ามันสิดังบ่บัดนี้
อืม เอาลองเบิ่ง
โอ้บ่ดังตัวนี้เดี๋ยวเอาไหม
บ่ดังเอาไหม
บ่ดังเอาไหม
เอาบ่ดังนะ
บ่ดังเดี๋ยว หูมันหน่อยบ่จังไหน เอาไหมเอาไหมเอาไหมตัวนี้บ่ดังเอาไหมเอาไหมบ่ดัง
เอาเอาไหมบ่ดังครับลองเบิ่งใหม่
ต้องเบิ่งใหม่
มันบ่ดังนี่เกิดจากสาเหตุหยังกะว่า
สาเหตุกับนั่นแหละกับหูกับ นั่นมันไหนหูมองนี่มองนี่
อืม
เอาบี้ไม้บ่เนี่ย ม้วนสมัยเด็กน้อยผู้เฒ่าประเทศไทยเหรียญม้วน มันบ่ดังนี่ย้อนตัวนี้
อืม
นี่ตัวนี้ถ้าเกิดเขาบี้บ่ได้นะ
อ๋อ
นี่ก็คือตัวนี้ตัวนี้เขาบี้ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้บี้ได้ เอาไปใส่แล้วบ่ครับ นี้ไปใส่ละ นี่ ถ้าถ้าบี้ได้มันสิออกเป็นเส้นน้อยๆมันก็นี่นี่เส้นน้อยๆจังซี่เห็นบ่
ครับ
เออมันก็สิดัง
โอ้
อืมมันก็สิดัง อืมถ้าเป็นเส้นน้อยๆ อ้าวอันนั้นแล้วหายแล้ว เดี๋ยวลองนี่เบิ่งก่อน แตกไปคากระบัดนี้ ตัวนี้คือสิบดังอีกละ หูบ่ได้ หูมันบ่ได้เดี๋ยวแย่เบิ่งก่อนหูมันตันบ่จังได
คันหูหูตันนี่บ่บ่ดัง
บ่ดัง
อ๋อ
อืม
ดัง
เรียกว่าหูมันบ่ตันตัวนี้
อ๋อ
เสียงมันน้อยก็คืออันเด็กน้อยนะอืมดูเด็กน้อย
อ๋อ อืมเสียงคือเด็กน้อยห้อง
อืม แมน
เป่าเป็นเพลงได้บ่นี่
บอกบ่ได้แล้วมันบ่มีโน้ตตัวนี้เนาะ
เอา
มันต้องเฮ็ดหูนำ
โอ้
กด เป็นโน้ต นี่มันสิใหญ่ใหญ่โอ้บ่ใหญ่ซ้ำกันเหรอคิดว่าซ้ำกันเดี๋ยวสิเบิ่งเด้อเสียงเป็นจังไดตัวนี้
ลองอีกเบิ่งอันหนึงเนาะ
เออลองเบิ่งอีกอันหนึ่ง ลองเบิ่งตัวนี้ตัวนี้คือสิเสียง เสียงใหญ่อยู่คิดว่า แย่หูมันก่อน
โอ้ดังเสียงดังแฮง
ดังซ้ำ เสียงเสียงดังแห้งตัวนี้
ดังฟีฟีฟีเงียบมิดซีดีเลย
ดังฟีดเลย มันบ่ขยายบ่ซ้ำกันมันก็เลย
โอ้
เดี๋ยวเราสิเบิ่งสองเสียงนำกันพร้อมกันมันสิออกจังได
เป่าสองอันนะ
เออ ตัวใดมันดังบ่หัน แน่ตัวมันดังมันหันไปใส่ ตัวนี้ มันใส่นั่นได้อยู่นำกันนี่ เดี๋ยวเด้อสิลองเบิ่งว่ามัน คือตัวนี้มันคือหาย
ดังมิดซีรีเลยเสียง
ดังเป็นซีรีส์นะ
อืม
หูมันบ่หาย โอ้ยเป็นซีรีส์แล้วตัวนี้ ลิ้นมันเสียบ่
แน่มันมีลิ้นคือกันบ่
นี่ มันต้องมีลิ้น โอ้ลิ้นมันเสียแล้วตัวนี้ มันตัวดีบ่ เกี่ยวข้าวต่อบัดนี้
เอา
หายเมื่อยแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวขาต่อ
เกี่ยวข้าวต่อ
ฟังเพลงแล้วได้เป่าเพลงแล้ว
อืม
เศร้าเมื่อยแล้ว
สองเมื่อยแล้ว
อ๋อ คือเป่านี่คือช่วงพักยกเนาะ
แม่น
อ๋อ
สมัยเด็กน้อยโอ้ดีใจแห้งเด้พ่อแม่เฮ็ดให้ เป่าอันยังสั่นละแข่งกันอยู่นี่